เฮล lo ทุกคนมากินข้าวทำการจัดคนหมอกำลังพุดนะทุกคนนะโอ้โหหมอกดด่างเนินเลยทุกคนหมอกดแห่งมากแห่งมากเบิ่งมันคือสีบลฟุดนะแต่ว่ามันพุทนะทุกคนแรงมากเห็นบลหมอกดแล้ว กินใดทุกคนกินใ,ใดเด้อนีดเด้อมาจา้ามากินข้าวนังกันจ้าว้ายหน้าจบกคยเล่นเร็ว Sério, you want